Spooky Ezreal เหรอ คือชุบ Ezreal แล้วก็ชุบ Ezreal คือจะมี Ezreal เป็นสิบ สิบตัวเข้าไปตี Nexus ด้วย Hollowing ฮะ ได้เหรอ ก็ได้ ก็คือหยิบ deck เนี้ย ถ้าอยากได้ combo combo ในการฆ่าด้วย Ezreal ที่มีความ control มากๆ deck นี้เล่นยังไง deck นี้สามารถที่จะฆ่าอีกฝั่งได้ด้วยอ่า Ezreal แล้วก็ Hollowing ที่ชุบขึ้นมา แล้วก็ Multiple Ezreal เข้าไป ก็คือชุบมา Ezreal ประมาณหกตัวจะรุมล้อมยิง Mystic Shot ใส่หน้าคุณ หก ตัวก็เท่ากับ สิบสอง damage ใช้เวทสองครั้งอีกฝั่งแพ้ What จะเอางี้จริงๆเหรอ มันจะเล่นได้แล้วมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ Spooky Ezreal เนี่ย เราต้องพิสูจน์ ต้องเจอ deck ชุบเหมือนกันเหรอ deck ชุบเก่า อ่า เดี๋ยวนะ คือมันมี deck deck หนึ่งครับที่เป็นแอนิเวียเนี่ยแหละ แต่ที่สิ่งที่แตกต่างจากแอนิเวียปกติก็คือมันเล่นเป็น Undying deck เป็น Undying แต่ใส่แอนิเวีย เจอเข้าไปนี่คือแบบ อ่า ไม่น่าใช่นะ คือ deck เนี้ยเหมาะกับการเจอ aggro มากครับ เหมาะกับการเจอ deck aggro deck ตีหน้ามากๆ แต่ถ้าคุณไม่เจอ deck ที่กล่าวมาเลย แพ้ดิครับ อ่ะ ข้อดีของ deck นี้อย่างเดียวเลยคือ ปล่อย Ezreal ตายได้ คือข้อดีที่ที่ดีอ่ะ เออ มันก็มีข้อดีสองอย่างก็คือปิดเกมท้ายเกมได้กับเอ่อ Ezreal ตายได้ แล้วเขาก็รอไวฟีดเรา เดี๋ยวเราไวฟีดตัวเองได้ไม่ต้องห่วง กิน Beyond ตัวเองนั่นแหละครับ ไวฟีดเวลเลยเหรอหนานี่ แก แกไม่มีการ์ดอื่นที่จะฆ่า Ezreal เลยเหรอ ผมรู้สึกสงสารเขาจับใจเลยตอนนี้ แต่สงสารตัวเองเหมือนกันไม่มีอะไรให้ target เลยครับ ตอนนี้แค่ได้แต่ปล่อย Ezreal ตายไปวันๆทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ บรัม บรัม คือถ้าบรอมปล่อยเฉยๆนะ มันไม่ตายคุณผู้ชม มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ทักศูนย์ก็โง่ตีไปก็ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ผ่านดีกว่า เดี๋ยวนะการ์ดผมเต็มมือ ฟาก Ezreal โดนเผา เย้ Ezreal โดนเผา
Heroes never die.
<laughs> ชอบชอบชอบ ชอบชอบ ผมชอบผมชอบผมชอบโหดดี target แปด by Braum เราเราจะ target ตัวเดียวก็คือบรอม เออ target skill ใส่มันตัวเดียวอ่ะแต่กี้มึงฆ่าเอเซียไปใช่ป่ะกูมีอีกตัว
Heroes never die.
อะไรอีก ลูเนชั่น ผมเอาอีกตัว เดี๋ยวกูชุบมาเล่นอีกรอบ เอาเลย เอาเลยเพื่อน อะไรมันจะขนาดนั้น ยอมแพ้ เขาจะท้อแท้อะไรกับชีวิตขนาดนั้นวะแค่เอสเรียวคืนชีพเองคุณ เอสเรียวคืนชีพมาเป็นล้านแค่เองมันไม่เห็นจะยากอะไรเลย เออ อ๋อ เจอ deck นี้แล้วเราจะ combo ติดไหมเนี่ย ไม่รู้ลองดู Ezreal ไม่ได้ตีแน่นอนผมบอกเลย Ezreal ไม่น่าได้ตีกริมซิยอนเก็บไว้ก่อนเผื่อได้จั่ว Ezreal มาต้องรอดูว่า turn หนึ่งเขามีการ์ดไหมไม่มี turn หนึ่งผมก็จะไม่ลงผมก็จะเก็บ Helpless ไว้บนมือ แต่ลงก็ได้นะแต่ไม่ลงดีกว่า ไม่ลงแล้วกันเขาเปลี่ยนการ์ดประมาณสองใบมั้งได้ยินเสียงตะกี้ น่าจะใช่ ไม่ลงได้ผมผ่านเอาดิ damage ผมก็ไม่ตีอ่ะ ไม่เอาไม่ตี ผมงก ผมจะโยน Ezreal ลงไปเลยครับ เดี๋ยวโยน Ezreal ลงไปเลย เฮ้ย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 ไม่ได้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 โยน Ezreal ไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้โยน Ezreal ไม่ได้ อันนี้ต้องบล็อกเจ็บ เจ็บโว้ยโอเค อันนี้ไม่ได้จริง อันนี้คือไม่ได้จริงครับเจ็บเจ็บ target ไป เขามี Reckoning เนาะ turn ต่อไปมี Reckoning โอ้ตัวมันเก่งร่างแรกแต่อัพแล้วก็โฉกจัดๆเดี๋ยวดิ ปกติร่างแรกมันต้องเก่งไหมเหรอ Ezreal ไป คือถ้าเขาจะ Reckoning ก็คือเสี่ยงนะ เสี่ยงตัวนี้ตายนะ อุ้ยเอาวะ
Earned the right to call themselves Trifarian.
ไป ใช่เฟเรียน อย่าบอกนะว่า
Let's see what you've got.
โอ้เขาลิงสไตร์ ปั๊บ ปั๊บ ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งเอง ไม่ต้องมีใครมาฆ่าฉัน ฉันฆ่าตัวเองได้ yeah จริงๆ Grim's Beyond ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องฆ่า unit ทิ้งอยู่ดีนะ Hollowing อัพยังอ่ะ โอ้ยังอีกเหรอ key หลักคือ Ezreal ตาย ใช่ครับ key หลักก็คือปล่อย Ezreal ไปตาย แล้วก็ต้องตายด้วย ไม่ตายไม่ได้อันนี้ นายต้องตายจริงๆ Ezreal
That egg. Did it move?
ลงเพื่อตายสาม damage เดี๋ยวผมปล่อยนะ แต่ว่าสอง damage เนี่ยผมจะไม่ปล่อย แล้วก็ Static Shock จิมจิมคือมันเคาน์เตอร์อะไรเราไม่ได้อยู่แล้วอะเราก็จะแบบเป็นเหมือนคนที่เก็บ combo ไปเรื่อยๆอะนะ อ่ะอ่ะไป จริงๆ เอาตัวนี้ไปบล็อกน่าจะดีกว่านะ เพราะมันแตกตัวออกมาแล้วมันแบบได้แมงมุม โอ้ใช่แล้วดีกว่า ปึ๊บ อัพยังอ่ะ ยังอีกเหรอ ช้าจัง Thermogenic Beam ช้ำวับ
Roll me mask, secure me tail, start the day.
ผมจะฆ่ายังไงวะ <laughs> คิดอยู่ว่าจะฆ่าไงวะ
Freljordian welcome.
เออปึ๊บ ปิ้ง แอชปะผ่าน เขาน่าจะรอผมตีก่อนอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ตีไง มั้งเขารอผมตีหรือเปล่า หา deck แข่งเหรอครับ ยังจะแข่งอีกเหรอ ไม่แข่งแล้วครับ เหนื่อย แข่งไปมันก็ไม่อยากให้ผมชนะอยู่ดีอะแข่งล่าสุดอะผมก็ไม่ได้แพ้เพราะว่า misplay แต่แข่งล่าสุดผมแพ้เพราะว่า สิ่งที่เรียกว่าดวงยังไงล่ะ ผมจั่วไปครึ่ง deck deny ไม่ขึ้นมาให้ผมเลย อืม ก็คือมันไม่อยากให้ผมชนะ ก็ได้ก็ไม่อยากให้ผมชนะ ผมก็ไม่ไม่เล่น ไม่เล่นไม่แข่ง บล็อกดีไหมอะบล็อกได้นะ บล็อกไปแล้วกัน โอ้โห Frostbite โคตรเก่ง อืมฆ่าทิ้ง สเวน ที เอฟ เป็น deck ประเภทอะไร อ่า ถ้าใส่การ์ดขโมยเยอะๆมันก็เป็น midrange ถ้าใส่การ์ด control เยอะๆมันก็เป็น control ง่ายปะแค่นั้นเลย
Think I'm still like a yodel in uniform.
จริงๆน่าใช้แค่เนี้ย
Victory requires a sharp blade.
ไทเฟ เรียน double draw ก็อตช่าว่ะ อืมผมตีให้เขา action กลับมา เพราะเดี๋ยวถ้าผมกดผ่านอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ลงไง ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรา เราไอ้นี่ไว้ก่อนเว้ย เรา test ไว้ก่อน เรา test ไว้ก่อนว่าเฮ้ยจะลงอะไรไหมโดยการบังคับให้เขา take action กลับ ก็คือสั่งโจมตีปุ๊บ อ่าเขาปล่อยผ่าน เรา plunder ขโมยการ์ดทุย gotcha เนี่ยก็จะมี gotcha ที่ เล็งตัวไหนดี <laughs> หรือผ่านเลยดีกว่า อ่ะผมผ่านเลยเอาดิเขาน่าจะคิดว่าผมล่ออะไรสักอย่างใช่ผมล่ออะไรสักอย่างครับแต่ถ้ามันล่อไม่ติดก็กดผ่าน ง่ายดี Vengeance หรือเขาล่อวะเขาล่อแล้วเขาก็ลงแอชมาแล้วก็ฟอร์สบายผมแล้วผมก็โดนตีตายแอะตายแล้ว
For glory.
เฮ้ย ยังวะ
You're mine.
ไม่รู้มีการ์ดอะไรบ้าง มีการ์ดอะไรบ้างวะ ฮะบล็อก ผมไม่ใช้การ์ดอะไรด้วย
Remember.
โอเค ผ่าน เอสเซีย level up แล้วอะแล้วไงต่อวะ แล้วไงต่อวะคุณผู้ชม แล้วไงต่อ ก็ชุบชุบมันขึ้นมาเหอะ เอาเป็นว่าชุบชุบมันขึ้นมาเราเหลือตั้งสี่ mana ทำอะไรได้ตั้งเยอะ มา เออเอาเป็นว่าชุบมันขึ้นมาก่อนนะ แล้วถ้ามันตายอีกรอบ
Heroes never die.
ถ้ามันตายอีกรอบเราก็จะได้ Hollowing อีกรอบหนึ่งไงอ่าคือ deck นี้ Hollowing turn ไหนก็ทำ combo ได้ โอ้โห แล้วดูเห็ด what the fuck <laughs> what the fuck what did that hit เออว่ะตัวนี้เมื่อ summon decreate mushroom นี่ว่ะ เออว่ะเออว่ะ อ่ะเดี๋ยวมือเต็มครับ ยิงเข้าไปหนึ่งดอกปาบ เดี๋ยวมือเต็มเดี๋ยวมือเต็ม เอ้ยไม่ได้นี่หว่า เอส ซี แอล ตีปุ๊บแล้วมันนี่นี่นี่หว่าคุณผู้ชม มันได้ Mystic Shot ก็จริงแต่ว่ามันอ้าเขาเรียก strike ตัวนี้เหลือสี่ใช่ปะ เอ่อ เออ ปึ๊บปึ๊บ ปิ้ว ปึ๊บ ปิ้ว ปึ๊บ ปิ้ว ตายยังอ่ะยัง เหลือสองเอ้ยเหลือแปด กัปตันฟาวลอน ผมจะจัดการกัปตันฟาวลอนยังไงดีวะ นั่นดิ อ่า อ่า S S เดี๋ยวเรา Hollowing อีกทีหนึ่งเราก็จะได้ ไม่ดิไม่ได้แหละ เออเรา Hollowing อีกทีเราไม่ได้อะไรแล้ว เราจะได้
Face me.
ได้อะไรไม่รู้อะ โอเค ผมน่าจะเก็บ mana ไว้ turn หน้าว่ะ Hollowing มา เราจะได้ Ezreal สองตัว โอเค ได้อยู่ชนะชนะชนะ
Heroes never die.
ชนะเว้ยชนะชนะชนะมา เล็กออนนิ่งก็ทำอะไรไม่ได้บอกเลย Fading Memory ขอก๊อปหน่อยนะยิงสองดอกฟิลฟิลและเห็ดยิงอีกสองดอกจบเกม ว้าว คือเออว่าไงดี combo มันไม่ได้ครบแบบที่ผมใฝ่ฝันไว้ว่า Ezreal มันจะขึ้นมาหกตัวนะ <laughs> แต่มันก็ มันก็โอเคแหละ เออก็เอาเป็นว่าโอเคแล้วกันถือว่าเท่อยู่ใช้ได้มันจะติดอย่างหนึ่งก็คือช้ำวับครับ ถ้าช้ำวับตายเยอะเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช้ำวับตายแค่ตัวเดียวกำลังดีคือช้ำวับตายแล้วก็ลงเลนคินเดอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะคุ้มกว่าแต่ถ้าไม่ใส่ช้ำวับเนี่ยก็จะไม่มีการ์ด Burst Spell เติมมือซึ่งเอาจริงๆใส่ใบเดียวก็ได้ ไม่งั้นมันจะไม่ชุบ Ezreal ไง สู้ระยะยาวจะสู้ยากจริงๆชุบได้ก็ชุบเลยก็ได้มั้งเออ หกน่าจะยากหกนี่น่าจะไม่ติดเลยอ่ะ เออมันหกตัวไม่ได้อะไม่มีทางที่จะได้ Ezreal หกตัวครับมันต้องแบบลงตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ลงอีกตัวหนึ่งตายอ่ะแล้วก็ลงอีกตัวหนึ่งตายแล้วก็ Hollowing ชุบแล้วก็ Hollowing ชุบอย่างเงี้ยมันถึงจะได้หกตัว เออคือ Ezreal ต้องตายเท่านั้นด้วยนะแมงมุมตายได้เว้ยแมงมุมมาตายไม่เป็นไรแต่ Ezreal ต้องตายเท่านั้นปัญหาก็คือมือเราจะไม่มีการ์ด spell burst ให้ใช้เว้ย ช้ำวับมันจะไม่มีอ่ะคือเราลงช้ำวับไปตายไม่ได้ถ้าลงช้ำวับไปตายเนี่ยมันจะชุบช้ำวับแทน Ezreal ถ้าเราอยากได้ Dream Combo ที่แบบ Ezreal ได้หกตัวเราก็ต้อง Ezreal สามตัวไปตายชุบมาใหม่ แล้วก็ตายแล้วก็ชุบนั่นแหละคือเราจะได้ combo ในฝันนั้นๆนะครับ